ดับเสียงผู้ยิ่งมันสิใหญ่ มิฉะนั้นสังเกตบางเรื่องหมอลำนี่สิพ่ายแค้นคนละดวงหมอลำไฟซ่าเนี่ยพ่ายแนวหนึ่งของพ่อกับแม่แปนนี่ก็เห็นบ่เห็นบ่ นั่นของแม่แปนเห็นบ่ ของพ่อน้อยบ่ นี่ลักษณะเสียงแม่แปนสิใหญ่กว่าของพ่อเพราะระดับเสียงไม่เท่ากันลองฟังลำทางสั้นไหว้ครูโอ้ใส่ แล้วพันว่าพุทธเอ้ยพุทธพุทธรัตนังธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนังโลนแต่นอพุทธังจงมาปกมาบัง จงมากัง มาเลียม พี่น้องไป โอ้ยละน้อ ละเอ้ย สวยแล้ว โอสองอ่ะ ละแมนวามเด้อนางจังว่าสาธุเด้อข้าก็นอบนอบนิ้วกงกับวันทานี่ก็วันทาตกใส่หัวจอบเก่ามองถึงเจ้าอาจากผู้สอนสั่งผู้ขาล้องมือดีดีล้นลืมเขาอาปากเบาให้มีผู้แก้ขามยอมนั้นดื้อก็ย้ำย่อมือยกเสียนก่ายงามโกมตนตัวน้อสวยดีสิสกาผู้สาวมานั่งเฝ้าจนถึงเสาเจ้าเมื่อวัดนี้ผมก็กล่าวไปกับพ่อแม่ทั้งสองมาประคองย้ำลำซอยผมวันนี้นี่นะอย่าพี่ย่อแขนฟอนแอนเสียงแขนบาดฟอนให้พร้อมยองทั่วแดนทุกเขตแค้นพื้นแผ่นธรณีทุกเขตแค้นพื้นแผ่นธรณีกะยาดามีแนวบังเลือนไหลปานามย่อมล่องลองให้เสียงห้องดังมวนส่วนคนมาดังเฝ้าจนถึงเสาเจ้าเมืองสาวซ้ำน้อยคอยก่อนเด้อครับสาวซ้ำน้อยคอยก่อนเด้อครับอย่าพักขับเมื่อนอนก่อนพี่โกจะวันนี้ วันนี้กันดีหรืออายกับหมอลำทางคู่ดีหรือให้กับหมอลำทางคู่ละต่างคนต่างสู่หมอลำแย่งแย่งกันมือนี่นั่นบอกมาแข่งชิงชัยมือนี่นั่นก็ว่ามาแข่งชิงชัยกับไพ่บ่ได้ไปมองตีฟ้าลำอยู่ทั้งหานสัทธาทานทำบุญกองใหญ่ไปจ้างผมปูขามาลองซอยลำกับทุกท่านคุณแห่งอาจารย์กับทุกท่านคุณแห่งอาจารย์สาธุเด้อสาธุเด้อคุณโคมาซอยผมวันนี้ลำวันนี้ให้เสียงได้ใส่ซองลำวันนี้ให้เสียงได้ใส่ซองเอาให้คนได้ย้องดังกองทุยสารให้ดังกองทุยสารเสนาทุ่มทุ่มอาเสียงอ่อนทอนั่งเล็บ ขาด อันนี้ทั้งสั่นโปรไซบานี้ทั้งร้องบัด มันสิแตกต่างทั้งสั่นนี่มันเป็นจังหวะ ตีกองตีฆ้องตีชิงตีสับใส่ได้ แต่ลองนี่เอากองเอาชิงเอาสับมาตีใส่บ่ได้เพราะมันไม่มีจังหวะ เขาจึงเอิ้นลำลอง ลำตีชิงตีฉาบตีกองใส่ได้คือลำเตย เอาพิณเอาเบสเอากีตาร์เอายังมาใส่เลยแต่ลองนี่เอามาใส่บ่ได้เลย มีแค่นั้นลองฟังเบิ่งลองแบบพญาทองคำ พญาทองคำเราโอกับปอฉลาดบ่คือกันเด้ ลองฟังทองคำโอเด้ ปอย โอ้ย ฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องอวม สำรวมใจให้มันทีอายทองคำเพ่งนี้คิดนอดน้องน้ำตาย้อย ใส่แต่หมอน โอ้ย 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 นี่ทองคำ บาดิปอฉลาดได้ป่ะนี่ โอ้ย ฟ้า ฟ้าห้องโยน ขึ้นงอยพร้อมกันกกสองเดิน เหลือวัดนี้ว่าเสียนอีนางว่าเสียนอีดน้องมาคอยจ้อง นางสองแต่งทางเดินดัง โอ้ยไว้น้อ โอ้ ย ลา บัดนี้พวกพี่น้องเฮานับถือศาสนาพุทธบ่ได้น้อง แม่นทำบุญหรือยังทานผู้ฟังทางนี้ทำความดียังบ้างทำทานยังแน่เผยแผ่ตะบาแบจาดน้ำเป็นอ้อเจ้าพุทธชนให้แสวงซอกคนคิดอ่านแต่ทาง พระมันทจิตทำใจยาเสียไรเลอเวนหัวใจเป็นทั้งแล้วสิพาโตใส่ซองเด้อพ่อแม่พี่น้องสาวแสกูสุคนเฮาในเกิดความตนสามงดอกโหสีองค์พระสัพพโยมี เทศนาต้องสอนไว้มีจิตใจแสงก้าก็คือแสงประทีปส่อง โอ้ ทำแต่ถึงถึกต้องบ่ปอกเขาดอกปลาแค่มีแต่ทำแนวแทงตั้งเทียงพรหมวิหารใจบ่เป็นพญามารส่วนใจก็ใสแจ้งปอหลอกแป้งความหายเป็นกายพอสัตว์น้อยผีบ่วันคนบ่กล้าปอกขาหมู่เฮาเป็นจังไดพวกหมู่เจ้าพ่อแม่ไผก็ได้ยิ่งหรือชายมาฟังลำหำเพิ่งตอนนี้เป็นขาติเตือนใจให้ศรัทธาไทยพี่น้องต่อพ่อแม่เฒ่าแก่แล้วข้างบำไม่เจอจำนี่ละนกเป็นว่าเกิดเป็นคนคุณสร้างสังฆทานอย่าเว้นปล่อยจังอันตักบาทนี้เพนพร้อมมายืนส่งนี่ละนกเป็นว่าจงใจสร้างศรัทธามีน้อมเสื้อพระของท่าน อเนกล้นบุญคมเมื่อสิมามศรัทธาเอ๋ยศรัทธาสร้างทำบุญให้เว้นบาปตาต่อเท่าจนเข้าสู่นิพพานพันว่าถ้านั่งตั้งจากขังบริจากหากไปบนประเสริฐแท้ความพระเจ้าเพิ่นสั่งสอน นี่ละนกพันว่าเหตุ12ของมือสร้างทางดีอย่าป่าปล่อยทำแต่เล็กทำแต่น้อยบุญได้สิยอมนำบุญนี่ลาพระประเสริฐเติดนำ มาบัดนี้บุญนี่ลาพระประเสริฐเลิศล้ำทำแต่การกุศล ผลอาเนกอนาถแน่นอนมานั่งอยู่สุดที่นั่งยังพ้นคำทำมาไปพวกพ่อแม่เขาแก่อายุคอยมาเอวให้ห่วงทานทานทั้งหลายฟังผมลองลำไม่ได้ขาดอย่าประมาทเด้อพี่น้องทำสั่งเป็นส่วนบุญสาระทุนเอาไว้ทำบุญไปดำแน่บาทถึงเท้าน้องแก่ไปในพายภาคคุณไปนะสิหงเหืองพันว่าอานิจังเอิง บ่มีมันอันนั้นตั้งมันบ่เทียงอานิจังนี่ละเจ้าแปรปิ่นเปลี่ยนบ่ถอยสังขารคนนับมือคอยสิขอได้คำต้องกุดสังขารคนของวายหมุดบ่อยู่ยืนไปได้ จะได้เป็นขอล้อฟังปออีกจักหน่อย ยายเอ้ยยาย ยายเอ้ยยายนี่เสียงลำฉลาดหน่อย เอามาตอน พอแบ่งเฮาด่าคุณยายโอ้ยไว้น้องโอ้ โอ้ โอ้ ลาน้อง โอ้ย ตบมือเนี่ย ซ้ำนี่ล่ะ
มวนหลายลืมตบมือ
ซ้ำนี่ล่ะผู้เฒ่าลำ หมอลำเฒ่าบ่คือพระเฒ่าเด้อ คันพระเฒ่าพระแก่พรรษาแห้งนบแห้งกาบแห้งว่านี่ลูกเอ้ย แต่ว่าหมอลำเฒ่าบ่เป็นจังซั่น นั่งรถนำเขาเขาก็ว่าจีดเขาละเด้ซุมื้อนี่เจ้าหนีจากข่อยแน่พ่อใหญ่ปอเจ้ายังมานั่งใกล้ข่อยหลาย บ่คือพระเฒ่าเด้พระเฒ่านี่พระแก่พรรษาแห้งกาบแห้งนบแห้งไหว อ่ะนี่คือลำลองจากน้อยจากฟังลำเตย อันนี้
หมอลำเฒ่าเขาก็ไหวคือกันล่ะ
ลูก ว่าอยู่ ไหวมันต่างไหว วันนี้เป็นลายทั้งสันตรงนี้ ลายทั้งสันโปคู่ น่ะเห็นบ่
อันนี้คือเสียงแคนผู้หญิง สิใหญ่กว่าเสียงแคนผู้ชาย
กลาง
บ่แม่นแคนหมอลำผู้ชายหมอลำก็มียิ่งไปลำนำได้บ่แม่นได้ลูกเอาเสียงไผเสียงมันไปตัดเอา ตัดเอาไผเอามันแคนแม่นี่ไปตัดมาจาก อำเภอแก้งโค้งบ่ โอละดอ เอาละละว่าอูอามูมาอูอามูมาอูอามูมาลำว่าคาทากร ลำมีวอนมีพ่อยต่อยตีวันว่าเป็นเงืองหางอิงเสียงบ่ได้คุยคุยคุยบ่ได้งอนงอนยันเต็กโจรผาแดนว่าตูน หาน
สอยสอยกับพี่น้องฟังสอย ทางไป สวรรค์นั้นหกหก ขันทางไปนรกนั้นแปนแปน ขันทางไปเมืองพญาแถนบ่มีผู้ใดไปหอด แต่ว่าทางไปรีสอร์ทไปทั้งผัวทั้งเมีย อันนี้ก็ว่าสอย
อันนี้คือซอยโอเด้อลูกเด้อ หมอลำก่อนนี่มีโอละนอแล้วก็มีซอยโอ แล้วก็มีโอขึ้นอีกเป็นตาดซองนี่เอิ้นว่าลำก่อน โอ ละนอ นวลนวล เอ้ย เดี๋ยวบัดลำแล้วสิว่าให้ฟังดอกเป็นหยังบ่ลำก่อนจะค่อยว่านวลเอ่ย แม่นว่าคุณนายคณีลาพ่อนี่ละแม่นี่แหละลูกศิษย์ต้นของพ่อจันจากกระนั่งเป็นหมอลำดังบ้านโพทางกาหมอลำจาทั้งเดชอุดมคนนี้ยกไปนำจ้างสู่มือขันลือลือแล้วอีทองเป็นลำมวนลือลือแล้วอีทองเป็นลำมวนยากระดังปงปงคงนั่นแม่นนางไปกาจะฟังเสียงทองแผ่นลำมีชุดจันแน่นเสียงหน่อยเสียงใหญ่ไผมาลำใจจนอาปากกูโงปากที่โทมาดีแห่งการดอบ่เคยพอบ่ลำจาลำลือยังกระดังมือมือปานน้ำรวงลีนี่ละพี่ท้องเป็นตัวจริงเป็นหมอลำจำวิ่งและตัวเก่งแท้ๆบ่เคยแพ้ไปลำใจไผไผลำกาไข่ขึ้นนะยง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 ลำกะบ่มีองค์ไปถึงยิ้มถึงหัวพยักเป็นผัวหาเงินมาแต่งนั่นเด้อพี่มันบ่แพงดอกไอ150,000ไปคนนั่นละคนกะบ่ขี้ลายลูกลางผิวขาวตั้งแต่นางเป็นสาวพะแนงเก๋ทางกูตัวของน้องกับผิวเนียนปานไข่พะเดียวเห็นอยากได้ไปไว้เห็ดเมียคนกับบ่เตี้ยตำเกิงพอดีกันทั้งลำกับบ่มีบอนตีเสียงป่าระเมงงวงลำทำนองเจ้าอาโยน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 เป็นคนฟังกับบ่มวนโตของนางกับบ่พร้อมบ่อ้วนพ่อดำบึงดีตั้งแต่กี่ไปของแข็งแพ้วเผาตั้งแต่นางเป็นสาวกับบ่มีไฟไกลมาเดี๋ยวนี้มาลงไกลไปหนานางตามันก็ย้อนนมกะคอนอีกจำโพแนวลูกจองดึงตึงดึงตึงก็ดึงตึงดึงตึงตึงดึงตึงกับผัวดึงน้ำแน่ลูกดึงน้ำแน่กับผัวดึงข้างนี้ลูกดึงข้างนี้นมข่อยจังเปอาอยู่แต่ขณะเหี่ยวไปนำฟังเสียงรับเสียงสาวซ้ำน้อยตูของข่อยเจ้าทองเป็นลำจริงตึงลิงตึงทะลิงตึงลิงตึงตึงเล่งตึงเล่งตึงเล่งตึงไผสิสิงบ่ยานนานแล้วจังมากาก็กาสมว่าบ่ลำนี่ละขอท่องคำจำเอาไว้แน่ละมาตั้งแต่ขณะอยู่ยังเยาเรียนนำเจ้าอาจารย์สั่งเป็นพอนั่งนี่ก็แต่เขานำเจ้าพอคิงติงลิงติงทะลิงติงลิงติงติงลิงติงเอาความจริงออกเผยแผ่ให้พ่อแม่พี่น้องพ่อหูเรื่องจริงสีหน้านวลลงเที่ยวมาก่อนเด้อผู้ฟัง อันนี้คือลำกลอนลูก ลำกลอนโดยเฉพาะ ลำกลอนแบบบ่มีเพลงมีหยังสลับแม่ลำแต่มือเกิด
นี่แหละ
เราเป็นหยังเจ้าอาสีหน้านวล พ่อเฒ่าก็ชื่อว่า
นวล
สี
แม่กันซื้อนวล ก็ได้บอกว่า
พอมันแม่เฒ่าชื่อว่านวล ดูเคยชื่อว่าหน้า แนมไปแนมมาบ่มีหม่องลงบ่ได้เดี๋ยวไปเห็นแม่เฒ่ากับเมียสีหน้านวลก็เลยได้มาแต่คนนั้น เอาวันนี้อันนี้เป็นทั้งซอยทั้งโป่ใหญ่
ต้อง
วันนี้เป็นทั้งรอง
ขนบการล่ำ มันมีขนบการล่ำเนาะขนบการล่ำเนี่ยต้องโอมันมีโอสองสั้น โอโอโอละเนาะนี่อันตัวหนึ่ง อันตัวที่สองโอยละเนาะนี่เขาเอื้อนว่าโอสองตา นะครับยังย้ายก่อนหรือสิโอเทื่อเดียวก็ได้ บ่ต้องโอสองสั้นมันมีนะครับ
คันแม่ลองมันชิญาเอาเตยโดยเป็นยังไม่อยากเข่า
โอ้ย
แม่หิวครับ
อยากเข้าปานคนเป็นเบาหวาน
เอาบ่ได้กินข้าวเที่ยงข้าวเช้าเนาะ
เตยรถ เดี๋ยวพอเตยก่อนเตยไล่เดียวพอเตยรถแค้นเด้
ชีวิตของแม่ทองแปนชีวิตของแม่ทองแปนลำบากอย่าแค่ละพับอับเสา ลำบากลำบนทนเอา ลำบากลำบนทนเอาเกิดมากับเขาชีวิตต้อยต่ำแต่เช้าถึงค่ำอยู่ไรไปนา ชีวิตแต่ไม่ได้บรรจาเรียกเกิดเองนะไม่ได้สักคนดีแต่ได้เกิดเป็นคนดีแต่ให้ได้เกิดเป็นคนและจะยากจะจนน้องก็ทนเอาเกิดมากับเขาอยู่ไรไปนาเกิดมากับเขาอยู่ไรไปนา เกิดมาออกโรงเรียนแล้วเกิดมาออกโรงเรียนแล้วไปเรียนลำน้อนำพอบอท่านใดพ่อสารนอออกรองลำจอยผัดแต่งงานเอาคนนำกันนะเศร้าบ้านความจนนั่นก็มาไรเห็ดหน้าเห็ดให้ปลูกก่อปลูกอ่อนต้นคอยผู้บ่รวย ชีวิตในรังน้ำตา ชีวิตในรังน้ำตาตอนเอาผัวมาได้ลูกสองสามอยากลองอยากลำงามงามอยากลองอยากลำงามงามผัวนั้นก็ตามเราไปให้ไปนะหมูหมูหมาหมาทั้งเทียนทั้งตี อยู่อย่างลำบากอีหลี อยู่อย่างลำบากอีหลีอยู่หลายหลายปีมีลูกห้าคนต่อมาผัวรักของตนแล้วก็สิ้นเป็นคนล้มตายไปก่อนวันนี้เลือดร้อนน้ำตาไหลนอง ท้องเป็นเลยมาลำลองท้องเป็นเลยมาลำลองมาหัดทำน้องโนอีกเธอไม่เอาผัวใดมันก็บ่ได้เรื่อง
โอ้
มีตังแม่นเตหึงมีเตดึงกันไว้สีไปหาลำนั่นก็ยากยิ่งอันความเป็นจริงเป็นมาจังสี จังสีโอ้จังสีจังสี มาเว่าแม่นสูฟังแทนนาเทนานวลนวลนา ล้านนานวลนวลนาโอ้ยวาสนาทองเป็นเอ้ยโอ้ยวาสนาทองเป็นเอ้ย
คอยหักน้องเอเล คอยหักน้องเอเลแม่ร่างสะเทือน เอวกงอกพี่ร้องระบมยิงละทมอ้อยไหนอุลาดีตัวพี่เฝ้าเฝ้าขอหาวันวิวาพี่จะมามันโอค่าที่สอดท้องมันจะเอาเท่าไรน้องทองเป็นจะเอาเท่าไรน้องทองเป็น คอยหักน้องเอเล คอยหักน้องเอเลแม่ร่างสมนี้ไอเอวกงอกพี่ร้องระบมยิงละทมอ้อยไหนอุลาดีตัวพี่เฝ้า คอยหาวันวิวาพี่จะมามันค่าสินสอดท้องมันจะเอาเท่าไรอ้อน้องอ่างเอาเงินนั่นค่าลำเอาเงินนั่นค่าลำพี่ขอมัดจำน้องจะได้ไหม กดออกมานี้ตกลงใจจะเอาเท่าไรพ่อไม่ว่าตกลงเถิดหนาน้องทองแผ่น ทุกท่านที่มาในงานทุกท่านที่มาในงานหน้าตาเบิกบานและยิ้มแย้มแจ่มใส พวกเรามาจากแดนไกล พวกเรามาจากแดนไกลแต่ว่าน้ำใจเราสามัคคีอบอ้อมอารีเราพี่น้องกันอบอ้อมอารีเราพี่น้องกัน สำคัญเอาในงานวันนี้ สำคัญเอาในงานวันนี้ให้พี่น้องสุขีพี่น้องมวนเซิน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 เด้อ มวนเซินมวนเซินมวนเซินงานของเขาเสียสำเร็จรับเลินขึ้นบ้านให้ท่านอยู่เดสุขีมีมังสุขขังมังมีสุขีมีมังเด้อผู้ฟังลำเอ่ยอย่าป่าอย่าเลยไม่ใหญ่ท้องแผ่นกับพ่อใหญ่ปอฉลาดเด้อ
นี่ละลูกชีวิตหมอลำมีแต่ความม่วนซื่นถึงสิทุกข์ปานใดอยู่ในใจก็สร้างมันเฮาบ่ต้องเอาออกมาให้หมู่เห็นเอาแต่ความร่าเริงเอาแต่ความม่วนซื่น
แมน สร้างความสุขในลูกกับเจ้าได้
มัน เป็นความสุขของผู้ที่มัก
บางที เล่นอยู่ทางในคน น้ำตาตกออกมานี่เสร็จนางเอกก็กระเสร็จน้ำตาออกจะออกไปให้คนเห็น ตัวเจ้าของหมอลำมูโดยเฉพาะหมอลำมูนี่ มันมีได้บางทีผัวกับเมียผิดกันนะ เมียนี่ออกไปให้อยู่ทางในแล้วออกไปให้ทางนอกเสียน้ำตาออกลูก หน้าเวทีอย่าร้องไห้ถ้าไม่จำเป็นไม่ใช่บท เขามาจะมาให้ต่อ นี่คือลักษณะ หมอลำนี่บ่ผิดผู้ใด หมอลำนี่มีแต่ให้ความบันเทิง ให้ความ รู้ นะครับให้ความรู้ทางธรรมะ นะครับ นี่คือหมอลำสร้างอารมณ์ให้ พี่น้องฟังแล้ว เพิ่นมีความสุข พ่อแม่ก็มีความ